โอเคครับรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับใครชนะก็เข้าชิงเลยนะครับระหว่างฝั่งซ้ายน้องดิวแล้วก็ฝั่งขวาน้องตังโดยที่เมื่อกี้ใครเริ่มก่อนนะ
อ๋อ ผมเริ่มก่อนครับผม
น้องดิวครับผม
ดิวเริ่มก่อนนะครับ
อ่า
มีอะไรนะ
โอ้ยอันกดอะไรนิดเลยอะไรเนี่ย
ไม่ได้ขายชาตินะลูก พี่ทีมอดทนหน่อยพี่ทีมอดทนหน่อยอีก3
ฮะ 2.2
ชั่วโมง
ครับผม
อีก4 ชั่วโมงเอง พี่ทีมอดทนหน่อยลูก อดทนหน่อย
อ่ะเสิร์ชไม่เซ็ตสิโอเวอร์เครส
เอาเลยครับผม
อะไรกันครับ
เซสึ
ที่เปิดอยู่ไหน
นั่นน่ะโตนะเนี่ยนั่นน่ะเราพูดกันหรอก
เซสึ
เซสึ
ออกแล้วมันกว้าง
อึงกองเซสึ
ไปเลย
คอร์
โอ้เปลี่ยนเป็นไอดอลเลย
อุ้ยต้องมาแล้วสกิลได้สิขึ้นมือ อุ้ยไอ้ย่า แล้วผมได้ของฟรีมานี่ ยืมพรีมา ขึ้นมือ ก็
สมัยยังเป็นครอบครัวเดียวกัน
ไอ้ ครอบครัว เขาโซคือ เกียรติไหลเก็บ3ใบจุดสอง
แฟมิลี่
แฟมิลี่พาวเวอร์ มาทิ้งใช้สี่ชาร์จได้จุดสาม
ผม
กลายเป็นแปช ข้างบนดีกว่า เออแบทเทิลแล้วพี่
โอเคครับผม
สามขี้เลย
เลือดหรือเจช
จบเทิร์นเปลี่ยนร่างจากดรอปโซนแปะแล้วเปล่า
ไม่อะ ไอ้ยฉันไม่เหมือนกับคนก่อนแล้ว
แล้วเลือก อ๋อดีมากเลย
จบนะ
จบแล้วพี่
คอนโร เดี๋ยวแบบ ชาร์จแอนด์รอ
ของพี่ทีม รวมกับไมเทิร์น
ไทยสามเกตครับผม
ห้า
ผมเหลือ 1,300
พันธุล่าอเล็กเซนทำอะไรปะ
ห้า
โอเคไม่ทำเอาเลย
ห้า
สามเกตหนึ่งโซครับผม
500อันนี้ battle นี้คิด แค่50พอแล้วก็ไอ้นู้นจะ
ได้ครับชาร์จหนึ่งเกตมีพิซึมไซส์สามช่องกลางได้จั่ว
750 รวมเป็น 2,050
เอาเลย
2450
อืม
ได้ครับผมชาร์จหนึ่งเกตหาไซส์สาม
ได้เลย
หาดูแป๊บหนึ่ง
2050
สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด ต้องสักตัวเลยนะ โอเคไป เราจะจับก้นแมสสไลด์ พันธสัญญาตัดครึ่งกองครับผม
ได้เลย
แล้วก็ลงเลยหนึ่ง gauge ได้หนึ่ง soul
เล่นเวอร์อะไรสตาร์กันไหม
ปีซึม
ใช่ครับผม
โอ้ พริซึม
ครับลงนิมุยทำลายปะ ใบที่สามจะชุบ
จะชุบใบที่สามมือพี่กี่ใบครับพี่
แต่แล้วมือมีนี่สี่ใบ
ในดอกมีอะไรพี่มีอะไรบ้างในศูนย์
ก็เนี่ยมีใบเดียวเลยไปลงจั่ว
เขียนแล้วทีเลย
โอเคครับผม เลื่อนเหลือเท่าไหร่นะ
เลือดเหลือ9พี่
ใจหนึ่ง gauge ครับผมเลือกช่องกลางตีข้ามหัวได้
โอเคแล้วก็งั้นผมเคาน์เตอร์ไม่มีไม่ใช่ไหมพี่
ไม่มีแล้วครับ
โอเคระเบิดการทุบใบคิดไม่เกิน3หน่อย
โซกะ นี่ยังเมนนะ
ได้เลย
เป็นเสร็จแล้ว
battle แล้วเหรอสักครู่ Battle ไม่มีเดี๋ยวที่หนึ่งไงพี่
ไม่มีครับไม่มี
โอเคมาเลย
สามขี้ครับตีข้ามหัวครับจากเทคเพ
เหลือ6ครับ
เทคครับผมนอนยัดโซลุกทำอะไรไหม
โอเคเอาเลยครับผม
ลุกครับผมสามขี้ครับผมข้ามหัว
โอเคครับโม่สองเอา3ขีด1เลือด กลายเป็น7แล้วก็3ขีดเหลือ4พี่
สี่ ผ่านเดิน
เปลี่ยนล่าง skill ใส่6ขึ้นมือ ขึ้นเกาะ ก็เปลี่ยนลอสสองเอช
โอ้ขี้โกง
ไม่ได้ไม่ได้คุณทำกับผมมาเยอะอาทิตย์ที่แล้ว
ได้เดี๋ยวคุณเจอ
โอ้เจอแน่ๆตาหน้า ก็เซินจั่ว ชาจั่ว ไล่ จั่ว3ใบ
ครับผม
เก็บเลือด จั่ว3ใบ
ขับช้ำยังรถ เรียบร้อยแล้วช้ำแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
เดี๋ยวมันจะรอ
เดี๋ยวพี่หน้าไปพี่ซื้อนะ
1
เอาเลย
ไปเนี่ย
ไปบ้านนี้
2ทิ้งมือ2 ใบ
ได้
ทิ้งอะไรดีโน 1 2อยู่ได้เป็น10เป็น15 ลงวาไรตี้ ก็
อืม
วาไรตี้2 เกต202จั่ว
โอ้ จะเป็นเท่าไหร่ละ
เลือดผมมี17พี่ ก็ทั้งมือเสียคอร์สเสียคอคอสแคทคอร์สที่คอร์ส
โอเค
กลางดูไปพี่
โดนได้โดนได้
เดี๋ยวลงไปทิ้งระเบิดให้หน่อย
ปู ยอมเลยยอมเลยไปเกมสองเลยกัน
อ่า
ตีครับ เกมสอง
1-0 1-0น้องดิวนำนะครับโอ้โหเขาจะ
ไม่ต้องเล่นแน่ๆเลย
จัดการกับชายคนนี้ได้หรือเปล่าเต็งหนึ่ง
ไม่ครับไม่ครับไม่จัดการ
โอ้เดี๋ยวคุณเจอบอกเลย
อาหน้าเขามาแน่
ผมชอบผู้ชายคนนี้ เขามีหนวดมีเครา
ชอบผู้ชายเหรอครับ
ไอ้ยา
ๆใครวะพี่มีหรือมีเขา
<laughs>
ติดอย่างเดียว
พูดเรื่องใครวะ
แต่เขาไม่มีใจ
ใครครับใครครับ
ไอ้ยา ใครครับ
น่าเศร้านะครับ
เพราะพี่ทียังไม่ได้ของชำร่วยทีใช่ไหม
เหนื่อยข้าว
เปลี่ยนกันนะครับพี่ตัง
อดทนพี่ทีต้องอดทนเป็นผู้ชาย
สามใบเอาอยู่
เกี่ยวกับผู้ชาย
ผมคิดผมไม่เปลี่ยนผมคิดไม่ออก
ผู้ชายต้องมันต้องอดทนไง
นะอีผมมาเนี่ย
คิดออกแล้วโอเค
ใจเย็นใจเย็น
เปลี่ยนตรงไป
เราจะได้กินเคนโดแบบ จบๆเลยนะ
อะไรคือเคนโด
ร้านซาซิมิ
กินร้านมั้ย
<laughs> กินร้านนี่
เดี๋ยวถ้าพี่เน็ตให้ของชำร่วยผมต้อง ขอเผื่อพี่บูมด้วยชิ้นเดี๋ยว
ไม่ส่งไปดีไหม
ได้
ค่อยแวะ
อยู่ที่บ้านแฟนอยู่แล้ว
อืมเปลี่ยน
เดี๋ยวค่อย
เปลี่ยนสามเปลี่ยนสาม
แวะให้แกตอนขากลับ
โอเค ไป
แต่ฝากของชำร่วยไปด้วย
สองใบ
ขอเริ่มหลังครับ
โอเคครับ
น้องดิวเริ่มก่อนนะครับดิวนามิส
มีกี่ชื่อวะเนี่ย
ดิวด้วยดิวด้วย
โอ้ย
อยู่หายแล้วกู
เรียกว่าดิวก็ได้ครับ โอ้ยชิบหายอย่างนี้มีอยู่แล้วก็จะจั่ว
โอ้
ชัดจั่ว ตายทิ้งไซส์6ชาร์จไลท์จุด3เกียรติไลท์จั่ว เก็บ2ไลท์จุด2 เจ็บหนึ่งและใส่เทพ
เอาเลย
เซซูโอเวอร์ครีต เซิร์ชเซบรอสใช้สามขึ้นมือ ลงสกิลมันลงเซิร์ชต่อ เอาใส่ห้าขึ้นมือ
พอจบตาต่อไปพี่ทีมเริ่มเก็บของได้แล้วนะ
เดี๋ยวผมแกเอาของใส่เป่านี่
พี่เองก็เอาอันนี้ไปมีแค่นี้ เอาไปแล้วก็เดี๋ยวไปแยกอะไรไม่รู้อะไรแก
เหลือ7ครับผม
ผ่านเลยไม่เปลี่ยนร่างนะกลัว
โอเค draw charge and draw เยี่ยมจริงๆลงกลางบัดดี้คอทำอะไรปะ
อะไรพี่
ก็ติดครับผม ทิ้ง Eternity Link เอ้ยไม่ใช่ทิ้ง Ethereum เปิด Eternity Link
โอกาสเป็นผมตอนนี้เลยเหรอ
เทคครับเข้าโซชาร์จจั่ว
พี่ทีมถึงเท่าไหร่60
โอเคเลย
ทำเนาะ
มัน
ใจ2เกตตัว2มีกลาง
โอเคจัดเลย
เยี่ยมจริง ลงครับผมซิดลูไปที่2แล้ว เทค
ทำเลย
ทิ้ง หา Eternity Link
โทรมาตอนไหนวะเมื่อกี้ไม่เห็นดังเลย
เทคครับเข้าโซชาร์จจั่ว จ่าย3เกตอเล็กเซน
โอเคพี่
ไปที่3ทำอะไรไหม
ถามว่าผมอะไร
ลงครับมีกลางอยู่จั่ว
เลย
ไล่ครับชาร์จ1เกตหาได้3
โอเคครับ
อันดามันครับผม เลือดมีเท่าไหร่นะ
มีเก้าพี่
เจนเกตคริสตัลกีฟ
โอเคครับ
เจ็บเลือดหนึ่งเหลือเจ็ดเลือกเทคชาร์จสองเกียร
โอเคเลย
แล้วก็ ลอยอาร์เมอร์เลือกช่องกลางตีข้ามหัว
ได้เลย
แบทเทิลครับ
เชิญมาเลยพี่
ตีข้ามหัวสามขีด
เหลือหกครับ
กดเทคครับผมนอน มอนหนึ่งใบลุกยัดโซ
โอเค
สามขีดกลางข้ามหัวครับผมเทคเวท
เหลือสาม
กดเทคครับ นอนลุกครับ สามขีดกลางครับผม
เอฟเคาน์เตอร์ครับเลือกใช้สามไม่ตายก็ฮิวสามไลท์ก็เหลือสามเหมือนเดิมครับ
ผม แล้วก็กดเทคครับนอนลุกครับ ตีข้ามหัวครับผม
สามเท่าเดิม
โอเคผ่านเทิร์น
สกิลโอเวอร์ครีส เปลี่ยนร่างจากมือ บัดดี้คอ เสิร์ชไซส์ เอ๊ะ ไซส์หกแล้วกัน หมดปิ๊กยังวะ เจอแล้ว เมื่อกี่ใบพี่
มือสองใบ
โอเคครับตัดหนึ่งกรอบ เข้าเทิร์นจู ชาร์จจุ ไลชาร์จจั่วเป็นห้า จั่วสามทิ้งสอง
เอาเลยเอาเลย
ทิ้งสองใบ โอเค มาเท่าไหร่พี่
มาเลยครับ
ตีกลางครับ
9,000 9,000โซกะ
ไปเลย10,000หมื่นเท่าไหร่15,000โอเคดับเบิลใช่ครับ
โซกะครับ
ใจในกีครับจนหนึ่งใบ เลือกเทคคอพอใส่ห้า สกิลมันลงมาเสิร์ช ใช้สามขึ้นมือ ตีกลางครับ
โซกะครับผม
จบเฟสไหมสามเวแล้วพี่
ไม่
โอเคดับเบิลแท็กครับตีกลาง
โซกะ
ทิปเปิลแท็กครับตีกลางสี่ขี้
มีเพนเนเทตไหม
มีแต่สี่ขี้
เหลือสามเหลือสาม อ่ะจัดมา
อาจารย์ ในกีครับจดหนึ่งใบ สกิลเปลี่ยนร่าง
โอเคยอมยอมยอม
ได้หกครับ
โอ้จบแล้ว
ใครนะ
ดิวด้วย
ดิวด้วยแล้วเอา
โอ้ฉันรักนาย
ดิวครับ
2-0
มากเลยถ้าผมขอเลิกอุปสรรคต้องทำฟอยล์แล้ว
ลบ ความสบประมาทลงไปได้แล้วนะครับ
เฮ้ย